9 อาหารบำรุงสายตาช่วยให้การมองเห็นของเราดีขึ้นนะคะ หลายคนที่ใช้สายตามานานจนสายตาเนี่ยล้า พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า 9 อาหารนี้ช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี มีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกว่าอาหารบำรุงสายตาสำหรับคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์ หรือต้องทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลานะคะ อยากให้ดวงตาของเราเนี่ยดี ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหลายคนต้องทำงานกับเทคโนโลยีมากขึ้น และหนึ่งในนั้นก็คือนั่งหน้าจอคอมเลยค่ะ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในแต่ละวัน เราต้องใช้เวลาในการจ้องจอคอมพิวเตอร์ หรือหน้าโทรศัพท์นี่ไม่ต่ำกว่า 6-8 ชั่วโมง ซึ่งเป็นไงคะทำให้ดวงตาของเราแย่ลง อย่างนั้นสิ่งต่างๆที่เราต้องทำก็คือ การพักสายตา หรือแม้แต่การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อบำรุงสายตาของเรา วิธีการที่เราจะบำรุงสายตาด้วยอาหารมีดังต่อไปนี้คือ 1. อาหารที่บำรุงสายตาได้แก่ แครอทค่ะ แครอทถือเป็นอาหารบำรุงสายตาที่ดีมากชนิดหนึ่งเลย เพราะอะไรเหรอคะ เพราะเบต้าแคโรทีน วิตามิน A และลูทีนที่อยู่ในแครอทมีฤทธิ์ในการดูแลสุขภาพดวงตาของเราโดยตรงเลย ช่วยบำรุงให้กระจกตาของเราเนี่ยดี ป้องกันเซลล์ต่างๆในดวงตา อีกทั้งยังป้องกันการเกิดโรคตาบอดกลางคืนได้ ไม่เพียงเท่านั้น ลูทีนที่อยู่ในแครอทยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของจอประสาทตา และป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมอีกด้วย ขณะที่สารอาหารชนิดอื่นๆที่อยู่ในแครอทก็ช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงด้วยเช่นกันเลย พี่ปลาบอกยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบรับประทานแครอทจะมีประโยชน์มากๆเลย แครอทดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อเลยว่ามีอะไรบ้างแต่อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อที่ 2 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามาก โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่ และโกจิเบอร์รี่ ที่มีชื่อเสียงในด้านการบำรุงสายตา ป้องกันสายตาเสื่อมสภาพ อีกทั้งอยากจะบอกเลยนะคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระก็ยังป้องกันเซลล์ต่างๆในดวงตา ไม่ให้ถูกทำลาย แถมผลไม้ชนิดนี้ยังมีรสชาติที่เรียกว่ายอดเยี่ยมอีกค่ะ ข้อที่ 3 ผักใบเขียว นอกจากบำรุงสุขภาพโดยรวมของร่างกายแล้ว ผักใบเขียว ยังมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงสายตามากมาย จนเราปฏิเสธไม่ลงเลย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A ลูทีน สารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะผักโขม ผักปวยเล้งหรือบรอกโคลี เห็นไหมคะ ยอดเยี่ยมจริงๆ ข้อที่ 4 มันเทศ วิตามิน A ในมันเทศเป็นอีกหนึ่งสารอาหารที่สำคัญกับสุขภาพตาของเรานะคะ ช่วยบำรุงสายตาป้องกันต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม โรคต้อหิน และป้องกันอาการตาแห้งได้อีก อีกทั้งยังป้องกันการติดเชื้อที่ดวงตาจนทำให้ตาอักเสบ ไม่เพียงเท่านั้นใครที่อยากจะลดน้ำหนักและรับประทานมันเทศก็ช่วยได้ดีพี่ปลาบอกเลยมันยอดเยี่ยมจริงๆ อีกครั้งนะคะ ไม่ว่าเราจะทานอาหารอะไรที่มีประโยชน์เหรียญมีสองด้านก็ต้องเลือกทานให้เหมาะสม ไม่ใช่อันไหนที่พี่ปลาบอกมีประโยชน์ก็ทานแต่อย่างนั้นตลอดไม่ใช่นะคะ เราต้องเลือกทานอย่างที่เหมาะสมและที่สำคัญเราก็ต้องดูแลดวงตาด้วยการพักสายตา บริหารดวงตาและที่สำคัญมากๆก็คือการที่เราจะใช้สายตาเราทำงานก็ต้องระมัดระวัง ไม่ใช้มากจนเกินไปจนสายตาของเราล้า สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ มาบำรุงสายตาด้วยอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างตามพี่ปรามาเลยนะคะ ข้อที่ 5 ไข่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ แต่แค่กินไข่เป็นประจำก็ช่วยให้มีสุขภาพดวงตาที่ดีได้ เพราะไข่อุดมไปด้วยลูทีนและซีเซนทีน อันมีคุณสมบัติลดความเสี่ยงโรคตาที่เกิดขึ้นตามวัย และถ้าอยากให้ได้ประโยชน์ที่มากขึ้น เวลาเราซื้อไข่มารับประทาน เป็นไงคะเลือกไข่ที่มีโอเมก้า 3 ด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าไข่เหล่านี้จะมีคุณค่าอาหารมากเลยค่ะ ข้อที่ 6 อะโวคาโด อะโวคาโด พี่ปลาบอกว่าหลายคนยังทานไม่เป็น แต่ถ้าใครที่ทานเป็นจะบอกเลยว่าอะโวคาโดมีประโยชน์มากแล้วก็อร่อยนะคะ อะโวคาโดเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอุดมไปด้วยลูทีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน B6 และวิตามิน C ซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญต่อสุขภาพดวงตา ช่วยป้องกันอาการตาฝ้าฟาง อีกทั้งยังช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของดวงตาตามวัยของเราด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆ ข้อที่ 7 ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนอกจากจะช่วยบำรุงหัวใจแล้ว ปลาแซลมอนยังถือเป็น superfood ที่บำรุงสายตาเราอีก โดยเฉพาะใครที่ชอบจ้องหน้าจอนานๆจนตาแห้ง พี่ปลาบอกเลยลองทานปลาแซลมอนสิคะ ก็อุดมไปด้วย DHA ซึ่งเป็นกรดที่มีอยู่ในจอประสาทตา อีกทั้งยังช่วยป้องกันอาการตาแห้งได้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นไขมันโอเมก้า 3 ก็ยังช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆ อีกครั้งที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าอาหารที่บำรุงสายตาของเรามีมากเลย ปลาแซลมอนนี่อร่อยมากเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งถ้าเราไม่สามารถที่จะทานปลาแซลมอนได้บ่อยๆ ก็ยังมีอาหารที่มีประโยชน์มากมายเช่นไข่ แล้วไข่นี่นะคะ อาหารธรรมดานี่แหละค่ะ ไข่ต้มมีประโยชน์มากเลย อย่าลืมนะคะ ถึงตอนนี้แชร์ประสบการณ์ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังต่อกันเลยว่าอาหารอะไรอีกที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ ข้อถัดมาเลยนะคะ 8 ถั่วอัลมอนด์ พี่ปลาบอกเลยว่าอัลมอนด์ล้วนแต่เป็นแหล่งที่มีอุดมไปด้วยไขมันโอเมก้า 3 ที่มีส่วนสำคัญในการบำรุงสายตา นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ สังกะสีและวิตามินอ e อันมีสรรพคุณในการช่วยชะลอภาวะจอประสาทตาเสื่อม ว่ากันว่าถั่วอัลมอนด์เพียง1กำมือนะคะ ก็มีวิตามินอ e ถึง 50% ของปริมาณที่ควรได้รับต่อวันเลย ข้อ 9 ชาค่ะ ชามีประโยชน์ด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ ชาถ้าเราทานดีๆก็ช่วยบำรุงสายตาของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาดำ หรือชาต่างๆก็ล้วนแต่มีประโยชน์โดดเด่นในเรื่องของการบำรุงสายตา เพราะชาอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันไม่ให้เซลล์ต่างๆถูกทำลาย รวมทั้งเซลล์ต่างๆในดวงตา อีกทั้งยังป้องกันการ ก่อตัวของต้อกระจกและภาวะจอประสาทตาเสื่อมด้วย พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาหารเนี่ยสามารถช่วยบำรุงสายตาเราได้ก็จริงค่ะ แต่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังต้องมีการดูแลสุขภาพดวงตาอื่นๆ ที่ทำควบคู่กันไปด้วย เช่น การพักสายตาบ่อยๆ การนั่งให้ห่างจากจอคอมพิวเตอร์หรือโทรทัศน์ในระยะที่เหมาะสมคือประมาณ 1 ฟุตนะคะ พี่ปราเน้นเลยค่ะ หรือแม้แต่การหลีกเลี่ยงการเล่นโทรศัพท์ในที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอหลายคนนะคะ เล่นโทรศัพท์ในห้องนอน ซึ่งเสี่ยงต่อการที่ว่าแสงสว่างมันไม่เพียงพอเลย ถ้าสามารถทำตามได้พี่ปลาบอกเลยสายตาเราจะดีขึ้น ควบคู่กับการดูแลสายตาก็คือการรับประทานอาหารที่ให้เกิดประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสายตากัน อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมหรือมีสองด้านเสมอ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ